เฮีย รอกอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ก็ ที่ลูกค้ามาเทิร์นมั่ง ลอกเอามาขายมั่ง นะ เดือนที่แล้วเยอะเลยเปิดเทอมแล้วก็ มีหลุดด้วย นะบางอันเนี่ย เราจะขายเป็น ตัวโชว์อันนี้โชว์โชว์นานแล้วไหม เราราคาไปมันบนกันมันมีทั้งของใหม่ แล้วก็ของเก่า
แล้วมีให้หนูไปเล่นสักตัวไหมเฮีย
อ่าเองดูแล้วกันนะมันมีทั้ง ของใหม่ทั้งของมือสองเดี๋ยวจะบอกให้แล้วกัน ชอบตัวไหนก็ว่าไป
แจ่มเลยเฮีย
เอาไงดีเริ่มตั้งแต่ ของใหม่ตัวโชว์ก่อนแล้วกันนะของใหม่ตัวโชว์นะ อ่ะอย่างนี้อย่างนี้ นะ อันนี้เป็นไดว่านะ รุ่นอะไรล่ะ เนี่ย ใหม่ไหม
ใหม่ยันกล่องเลยเฮีย
เอาต้องใหม่เลยเพราะมันคือของใหม่ อันเนี้ยอย่างตอนเนี้ยเราเอามาเนี่ยเราก็ โช <coughs> ว์ขายจนขายกันไป นานแล้วอ่าแล้วก็ มาจัดเป็นโปรโมชั่นซะอย่างนั้นแหละไม่มีอะไรหรอกนะมันก็คือของใหม่เนี่ยประกันอะไรก็หมด อย่างเนี้ยตัวนี้เป็นไดว่า เขาเรียกว่า พี อาร์ ร้อยหมุนซ้าย นะสวยไหมคาโม
สวยมากเลยเฮีย
นะประกบประกันก็ปกตินะลอก นะลอกประกันนี่คือของใหม่
อืม
นะแต่ว่าขายราคา ของโชว์มันก็ถูกกว่าแหละเรื่องแหละ นะอะไรเกี่ยวฝัง วางไว้ตรงไหนใช่ไหมมันเยอะ นี่นะ อันนี้อันนี้ก็เหมือนกันสกอร์เปียนนี่มีสองตัว อันนี้เขาเรียกสกอร์เปียน เอ็ม จี แอล เบอร์ร้อยห้าสิบหมุนขวาทั้งคู่แต่มันมีรอบหกกับรอบเจ็ดนะ นี่ก็โชว์มาระดับหนึ่งแล้วก็เป็นของใหม่ไม่เคยขึ้นสายนะพวกนี้ไม่เคยขึ้นสาย ฝากไว้นะฝากไว้มันจะเต็มหน้าอยู่หมดเลย ใครก็ขยับขยับกันนะ อ่า แล้วก็อะไรแบนตั้มเนี่ยอย่างเงี้ย ตั้งมือบาทนะเหลือไม่ถึงหมื่น
หาเจอไหมเฮีย
นะ แต่ว่าแบนตั้มอะไรนี่ แบนตั้มหมุนขวา เนี่ยฮะ ไม่เคยขึ้นสาย
อืมหล่อมาก
อันนี้คือไม่เคยขึ้นสายถ้าเคยขึ้นสายแล้วบางทีเราเอาไปโชว์ไป ไปตก ถ่ายวิดีโอแล้วเราก็จะบอกว่าเคยใช้แล้ว นะอันนี้แต่ยังไม่เคยเลยไม่เคยใช้เลยไม่เคยลงน้ำเลย นะแล้วก็ ไอ้รอยเลยอะไรก็ไม่มีแหละนะนี่ของใหม่ นะมันก็จะโปรเหลือแบบ ไม่ถึงหมื่นห่างห่างหมื่นเยอะเลยแหละนะคิดราคาพิเศษให้ อันนี้ซีเรียนนี่ซีเรียนนี่เป็นรุ่นเก่า
อืม
นะซีเรียนนี่ อยู่ไหนว่าซีเรียน
อ้าวหาไม่เจอแล้ว
อ่านี่ว่า นี่เห็นไหมซีเรียน เอส วี อย่างเงี้ยคลิปคลิปเลยเห็นไหม
โอ้ย
นะ
เหมือนแต่งมาเลยเฮีย
เคยใช้ที่ไหน <laughs> เนี่ยนะราคา ไม่กี่พันนะพวกนี้นะไม่ได้แพงนะเนี่ยซีเรียสหมุนขวา
อืม
เออแล้วหกนะ
กริบกริบ
อ่าตอนนี้ก็ของโชว์เนี่ย ของใหม่ทาทูล่า นะฟังดีๆนะไหนของใหม่ไหนของโชว์ไหนของมือสองรอบเจ็ดเนี่ยประกันเซโก นะหมุนซ้าย นะ รอบเจ็ด ใช่ไหม
สวยมากเฮีย
ใหม่ไหม
กริบเลย
อ่าเพราะมันคือของใหม่มา
แต่อยู่ในราคา
ในราคาที่ถูกกว่าของใหม่
อืม
เยอะ เยอะด้วย นะเนี่ยนี่ของใหม่เนี่ย ตัวชมมิเลแนร์เลยใช่ไหม เนี่ยมิเลแนร์ซีวีตัวใหม่ล่าสุด เอส วี เจ็ดสิบ นะฮะหมุนขวา
อืมกริบเลยเฮียสวยมาก
หล่อไหม นี่พวกนี้ตัวเกือบสองหมื่น
ของกล่องนะจ๊ะ
นะ ไม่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 ถึงหมื่น เนี่ยขายเป็นราคาไม่ถึงหมื่น สตีทเนี่ยสตีทปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ย สตีท ที ดับเบิลยู พันเนี่ยสตีท เอ ทู อะไรว่า เอ ทู
ตัวอยู่ไหนตัวอยู่นี่
นี่สตีทเอ ทู เนี่ยนะ
อืม
เนี่ย เห็นไหมหมื่นกว่าขาย แถวแถวหมื่นอะไรเงี้ยนะ เออเนี่ยสตีทนี่หมุนขวานะสตีทมีสองตัวเลย
อืม
อันนี้ก็มีของ เอ เอล พี นะ เอ ล พี หมุนขวารอบหก อ่าเมื่อกี้รอบเจ็ดนี่รอบหกตอนนี้นี่เป็นแม็กซิลนะ การน้ำเค็มนะเออ แล้วก็ <laughs> เริ่มเต็มได้อีกนะ ทีสาม ทีสามตัวนี้รอบหกจุดสาม ไม่เคยลงน้ำไม่เคยขึ้นสาย
โอ้
อ่า
ของกล่องของใหม่
เออไม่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 กี่พันไม่กี่พัน พวกนี้ราคาหกเจ็ดพันบาท นี่กล่องสกอร์เปียนเขานะ อ่าสตาร์ดิกนี่สตาร์ดิกนี่เป็นมือสอง นี่สตาร์ดิก เอ็ม นะ เป็นตัว เอ็ม นะตัวใหม่โมเดลใหม่ เนี่ยอย่างเงี้ยสี่พันบาท นะของมาหกพันกว่า หรือสองพันห้าตะปูลึกแหมลื่นปืด
อืม
อันนี้คือมือสองจริงมือสองละ อ่ามือสองนี่นะ นี่นะอ่ามาสองไป
ได้ค่ะ
แล้วก็มือสองก็มีนี่คูราโดเคหมุนขวา นะรอบหกนะ แล้วก็นี่นะคูราโดเคนะแล้วก็คูราโดหมุนซ้าย บี เอฟ เอส สปูนตื้นนะฮะสำหรับ คนที่ต้องการแบบอะไร ที่จะเบาที่จะเบา ใช่ไหม
ลืมปลื้นเลยเฮีย
เออ แล้วก็นี่แอนทเลสปีสิบสอง
นี่เลย
อันนี้ไม่ดีซีนะไม่ดีซีนะแต่งแขนมาอะไรมานะ รอๆแบบนี้อันนี้พวกนี้มือสอง นี่ ทาทูล่า เอส วี ที ดับเบิลยู
อื
นะ
ม
พวกนี้ไม่กี่พัน นี่นี่โหดูอัลฟา เออไอดิชั่น นะหมุนขวาทั้งคู่ใช่ไหม นี่นี่ body นี่อมตะมากเลยนะ
ทำไมเฮีย
อ้าวโหของแต่งเยอะ
อ๋อ
ของแต่งเยอะมากนะไดว่าเนี่ย รุ่นอะไรอะไรอัลฟาพิกซี่อะไรพวกนี้ของแต่งเยอะ นะแล้วก็มีอันนี้ Scorpion ดี ซี นะตัวนี้ขายถูกขายสามสี่พันเลย นะแล้วก็ monoblock กลมๆเห็นไหม
นี่เลย
อ่ามือสองนี่ แต่สภาพดีสภาพสวยพวกซีวี ซีวีแซดอะไรพวกนี้นะมีเล่นแดงอะไรพวกนี้นะ สวยๆแน่ๆอ่ะแล้วก็เนี่ยลองอัดบึกลงทะเล ไอคูเลต
พี่ใหญ่
นะ อันนี้มันเป็นเบอร์สี่ร้อยนะกว้าง นะตัวนี้น่าจะเป็นไอคูเลตที่เฮียปล่อยถูกที่สุดเลยตั้งแต่จับไอคูเลตขายมาเพราะตัวนี้จะปล่อยแค่หมื่นเดียว <laughs> นะ
พร้อมกล่องใช่ไหมคะเฮีย
นี่เนี่ยกล่องก็มีเนี่ย เนี่ย
นี่เลย
อ่าฟังคร่าวๆดูแล้วเป็นไงมีตัวไหนน่าโดนบ้างไหม
โหน่าโดนทุกตัวเลยเฮีย สวยๆทั้งนั้นเลย นี่บางตัวมันใหม่มากเลยนะเฮีย ขนาดเป็นมือสองเนี่ย แล้วเฮียจัดรายการลดราคาพวกเนี้ย ราคาพิเศษอะถึงเมื่อไหร่เฮีย
ก็เฉพาะรอบนี้นะที่เห็นในวิดีโอนี้แล้วกัน เฉพาะที่เห็นในวิดีโอนี้นะชอบตัวไหนก็แคปภาพมาให้ จนกว่ามันจะหมดไป ไม่เกี่ยวตัวอื่นที่ไม่ได้อยู่ในวิดีโอนี้นะ
เฮีย หนูหลับตาจิ้มเลยได้ปะ
เองจะไปตกปลาอะไร
ตีอย่าปลอมทั่วไปเนี่ยแหละเฮีย
เกิดเองหลับตาจิ้มไปลงตัวนี้ทำไงเนี่ยฮะ
เออว่ะ